สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามทางหน้าช่อง YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้วันศุกร์ที่ สิบเก้า กันยายน สองห้าหกแปด นะครับ วันนี้อาจจะวุ่นๆนิดนึงช่วงเย็นนะครับ พอดีวันนี้วันเกิดภรรยาครับผมนะฮะ ครบรอบ สี่สิบแปด ปีนะครับนะฮะ ไม่ธรรมดานะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปอยู่ในกลุ่มในกลุ่มในกลุ่มจะมีลงรูปภาพไว้นะฮะ วันเกิดเมีย อ่า เฟซบุ๊ก ก็ก็มีนะ ไม่มีก็ไม่ได้ต้องโกรธอีกนะเดี๋ยวต้องออกไปเอาเค้กตอนสามโมงสั่งเค้กไว้ที่ไซน้อยนะครับ อ่าไซน้อย ไซน้อยนนทบุรีนะครับ ร้านเค้กมันอยู่นู่นไง กาโตเฮาส์นะฮะ อ่ะ มาดูสรุปผลเมื่อวานนี้ครับผมที่ให้เอาไว้สี่คู่นะครับนิวคาสเซิลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบสามทุ่มนะครับยิงนาทียี่สิบสาม สี่สิบสี่ ห้าสิบห้านะครับเอ้ย ยี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้านะครับเขียนผิดนะฮะแล้วก็ยูฟ่าหญิงนะครับยิงทีสามสิบแปดนะครับผมซาอุดิอาระเบียโปรลีกนีโอมตอนเตะตีหนึ่งยิงนาทีสามสิบแมนซิตี้นะครับโอ้โหลงมาคู่นี้มันมากในกลุ่มนะฮะ ครึ่งหลังผมวางสเต็ปแมนซิตี้กับเอ่อสเต็ปแมนซิตี้กับบาร์ซ่าสูง หนึ่งจุดห้า ทั้งคู่นะครับแปดสิบ ทั้งคู่นะครับ ลงมายิงบับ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 สองลูกเลยนะครับและแม่งก็นิ่งยันจบเกมเลยนะฮะ ไอ้ย้ำหลังโอเคสเต็ปผมเข้านะครับสเต็ปสองผมเข้า แต่ว่า ไอ้แข่งขันมหาสนุกเกมเนี่ย ชิงเงินรางวัลเนี่ย สามพัน บาทเนี่ย ตาย <laughs> ว่าส่งไว้ สองจุดเจ็ดห้า ไปไม่ถึง ถ้าไม่มีใบแดงนาที ยี่สิบห้า ของนาโปลีเนี่ยกองหลังเนี่ยเอ่อจังหวะที่เออร์ดิงเบลฮาแลนด์หลุดเนี่ย กองหลังไปเตะขาล่วงเลยตรงก่อนถึงกรอบเขตโทษโอ้โหมึงไม่ลากให้ไปโดนจุดโทษไปเลยวะจะได้แบบนะ หวานเจี๊ยบไปเลยแต่ครึ่งแรกครึ่งหลังเปิดมา หนึ่งจุดห้า แปดสิบสอง นะครับก็ลงมายิงนาทีห้าสิบหกกับหกสิบห้าแล้วมันก็ ไม่ลูกที่สามมันก็ไม่เกิดสักทีผู้รักษาประตูของนาโปลีเนี่ยกับของแมนซิตี้เนี่ยโคตรพ่อโคตรแม่เหนียวนะครับผม อำลำกันไปนะในกลุ่มนะครับอ่ามาดูมาดูผลงานสรุปในกลุ่มของเมื่อวานนี้ที่ให้ไปนะครับในกลุ่มก็มีผิดพลาดคู่เดียวก็คือของพี่โลนะครับอียิปต์ ผมต้องบอกบอลอียิปต์นี่น่ากลัวนะ ถ้าไม่ใช่ อันไอรีไคโลหรือว่ามาลาดีซันดาวเนี่ย ไม่ค่อยกล้าแล้วเป็นอียิปต์ Second Division A ด้วย มันยังไม่ใช่พรีเมียร์ลีกพรีเมียร์ชิพของ อ่านี่มันลีกรองไง อ่าลีกรองของพรีเมียร์ชิพของพรีเมียร์ลีกอะนะครับ อืม เอฟ ซี มามาศาสตร์อะไรเนี่ยนะก็ตายตัวเดียวตอนนั้นก็มาดีนะครับแมนซิตี้นิวคาสเซิลนิวคาสเซิลบาร์ซ่าแมนซิตี้นาโปลีมาหลังนะครับ อ่า ของน้องนนท์อาราด้ามาทีแปดสิบแปดสิบกว่านะครับก็ ผมก็เล่นอยู่นะครับผมลงทุนอยู่นะฮะ อ่าก็สวยงามนะครับผลงานสรุปจริงในกลุ่มแบบไหนหน้ากลุ่มแบบนั้นไม่ใช่ ในกลุ่มอย่างหน้ากลุ่มอย่างอันนั้นตอแหลไม่เอานะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาดูของวันนี้นะครับเรามาดูของวันนี้มีอะไรบ้างนะครับมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด คู่นะครับ สิบเอ็ด คู่ที่น่าสนใจในวันนี้นะครับผม อันนี้ผมจับแต่ราคานะ เริ่มต้นตั้งแต่อินโดนีเซียเอ่ออินโดนีเซียหนึ่งทุ่มมารุตยูไนเต็ด เอฟ ซี นะครับเทคนิคครึ่งควบลูกนะฮะอ่าไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกหรือไทยแลนด์ลีกหนึ่งการท่าเรือ เอฟ ซี เจอชลบุรีเตะเวลาหนึ่งทุ่มราคาหนึ่งลูกไหลลงมาครึ่งควบลูกมันไหลลงมากะว่ายิงเม็ดเดียวมั้งเออแต่ทำไมสกอร์สูงถึงเปิดมาชลบุรีสู้แลกหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ถ้าถามว่าเชียร์ใครผมเด็ก อ่าการท่าเรือนะครับผมอยู่คลองเตยมาสิบกว่าปีนะครับผมแต่ไม่เคยไปดูบอลเลยนะอ่าเราดูในทีวีอย่างเดียวเพราะว่าเราต้องทำงานหาเลี้ยงครอบครัวนะครับเพราะผมเป็นอ่าหัวหน้าครอบครัวแล้วก็เป็นลูกที่เลี้ยงดูพ่อแม่มาตั้งแต่ตั้งแต่ทำงานได้ตั้งแต่อายุสิบ สิบห้าแล้วนะครับนี่ก็ ผ่านไปยี่สิบห้าปีแล้วนะครับทำงานได้ทุกเดือนให้พ่อให้แม่นะครับ support ครอบครัวตลอดมีมากให้มากมีน้อยให้น้อยนะครับ อ่าลิทัวเนียนะครับเอลีกนะครับ เอฟ ซี ลีเตเลียไตเจอกับซันกิลิสวินิสอุสนะครับผมเตะเวลาห้าทุ่มครึ่งนะครับอ่าก็จะมาโดดมาดึกเลยเนาะมาหนึ่งทุ่มกระโดดมาห้าทุ่มครึ่งเลยอ่าอันนี้ที่ผมชอบนะแต่ถ้าของท่านอื่นเนี่ยเขาเริ่มต้นตั้งแต่เริ่มตั้งแต่บ่ายสามโมงแล้วในกลุ่มเนาะสามโมงครึ่งนะฮะอ่ะเยอรมันลีกสามชาบูเคนเตะเวลาเที่ยงคืนนะครับผมฮอลแลนด์เอเดดีวีชี เอ ดี ดี เอ็น ฮาร์เจอกับอเมริซิตี้เตะเวลาตีหนึ่งนะครับผมอันนี้ครึ่งควบลูกนะครับชาบูเคนลูกควบลูกครึ่งเทคนิคนะอันนี้เทคนิคเราไม่ได้ไปเล่นตัวนะย้ำก่อนเราไม่ได้ไปแทงตัวนะอย่ามาพูดโง่ๆควายๆหรือกวนส้นตีนผมนะไม่เอานะครับ บางคนบอกอุ้ยผมแทงตัวเสียแล้วผมอยากจะถามว่าผมถามว่าในกลุ่มให้เล่นบอลอะไรบอลตัวเหรอก็เปล่าผมกูก็อธิบายแม่งตลอด เหมือนก็ไม่ค่อยไม่ค่อยสนใจอ่ะคือมานี่เห็นเนี่ยเห็นรูปภาพอย่างนี้นะเห็นรูปภาพเห็นรายชื่ออย่างนี้นะกระโดดใส่แล้วบอลต่อ อยู่เจ้าบ้านอย่างเดียวผมลงชื่อทีมเจ้าบ้านเพื่อให้คุณไปลงทุนสกอร์ผมไม่ได้ให้ไปเล่นบอลตัว คุณต้องเข้าใจหลักการลงทุนก่อน บอลตัวเนี่ยแม่งชิบหายหมดผมบอกเลยนะฮะ อย่างเมื่อวานนิวคาสเซิลเปิดราคามาต่อต่อบาร์เซโลนาปอลบห้ามึงต่อบาร์ซ่ามึงบ้าหรือเปล่า ในประวัติศาสตร์สโมสรมึงไม่เคยเจอกัน แล้วอยู่ดีมาต่อต่อเพราะว่าความเป็นเจ้าบ้านแต่อย่าลืมว่าศักยภาพเนี่ยบาร์เซโลนาเนี่ย เหนือกว่านะ หน้ามือกับหลังตีนเลยนะผมบอกงี้เลยนะ นิวคาสเซิลไม่มีโอกาสไม่มีโอกาสเลยลูกเกมก็เป็นเอ่อเป็นนิวคาสเซิลที่บุกแต่แต่ความจังหวะจังหวะจบเนี่ยบาร์ซ่านะครับ สองศูนย์ สองหนึ่ง เมื่อวานยิงได้หน่อยหนึ่งครึ่งครึ่งอ่ะผมบอกเลยว่าระดับนักเตะนี่มันครึ่งครึ่ง ถ้านิวคาสเซิลเก่งจริงแม่งคว้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปแล้วเออเหมือนอาร์เซนอลน่ะถ้าอาร์เซนอลเก่งจริงเนี่ยแม่งคว้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปแล้วก็ยังเห็นไหมก็ยังไม่สุด บาร์ซ่านี่ก็เอ่อบาร์ซ่านี่ต้นหัวหัวหัวแบบหัวระดับโลกแล้วอาร์เซนอลนี่อยู่ประมาณเอ่อ ท่านรอง ท่านรองนะฮะท่านรองของพรีเมียร์ลีกก็ก็ได้แค่นั้นน่ะเออ ทีมผมก็ผมก็ยอมรับอ่ะนะฮะอ่ะไปกันต่อที่เบลเยียมเฟิร์สดิวิชั่น บี นะฮะลมเร็ว เอส เค เจอเก่งเยาวชนเตะเวลาตีหนึ่งเทคนิคครึ่งควบลูกนะครับผม นะอิตาลีซีรีส์ซีอาริโซเจอกับกุดโดเดียมอนเดเซโอหนึ่งเก้าสามเจ็ด เอฟ ซี เตะเวลาตีหนึ่งครึ่งเทคนิคลูกควบตัวเนี้ยน่าสนใจเพราะว่าแบก rate ราคาพูกับราคาต่อมานะฮะและเปิดต่ำด้วยนะครับผมว่าหนึ่งประตูน่าจะมีแล้วทุกคู่ที่ผมคัดมาเนี่ยผมมองว่าอย่างน้อยมีหนึ่งประตูนะครับอังกฤษซุปเปอร์ลีกหญิงนะครับสเปอร์เจอแมนซิตี้หญิงนะครับผมเตะเวลาตีหนึ่งครึ่งเทคนิคลูกควบแมนซิตี้หญิงต่อนะครับ คู่ที่น่าสนใจมากสุดสำหรับวันนี้ก็คือ ลีกเอิงฝรั่งเศส โอลิมปิกลียงเจออองเช่นะฮะ แต่เวลาตีหนึ่งสี่ห้าคู่นี้น่าจะเอาลงตารางนะอืมแต่น่าสนใจก็ไปคู่อื่นดีไหมก็ต้องรอดูก่อนในกลุ่มอีกทีนึงว่าดูราคานิ่งแค่ไหนอิตาลีซีรีส์บีปาเลโมเตะเวลาตีสองเจอกับบาลี่นะครับผมเทคนิคครึ่งควบลูกนะครับอ่าตัวนี้ภูอ่าภูของบอลเสมออาจจะยังไม่กระโดดไปถึง เจ็ดสิบห้า แปดสิบ แต่ผมเชื่อว่าแค่นี้ก็มากสำหรับฟุตบอลลีกอิตาลีซีรีส์บีแล้วราคานะฮะลีกาโปรตุเกสริโออาฟเจอปอร์โต้เตะเวลาตีสองสิบห้าเทคนิคลูกควบขาวนะครับผมภูของลูกควบด้วยก็โอกาสเกิดประตูอย่างน้อยหนึ่งประตูเนี่ยของปอร์โต้เนี่ยมาแล้วนะครับแต่ว่าจะมาเท่าไหร่ไม่รู้มาตอนไหนไม่รู้นะครับผมเดี๋ยวขอเจาะข้อมูลเชิงลึกของคู่ที่น่าสนใจสำหรับผมในวันนี้ก็คือโอลิมปิกลียงนะครับผมอัตราต่อรองตรงกันไหมขอเช็คแป๊บหนึ่งนะครับอัตราต่อรองก็คือหนึ่งลูกหนึ่งลูกพูหนึ่ง สี่จุดสามสามนะครับเสมอโอ้โหไหลขึ้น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 นี่โดนแล้วอองเช่มึงโดนแล้วลูกควบลบห้า หนึ่งลูกไหลไปลูกควบลบห้านะครับจำนวนประตูสองลูกครึ่งควบสามลบน้ำลงมาอาจจะเกรงๆอาจจะไม่ถึงทะลุหรือเปล่านะครับแต่ว่าการมีประตูอย่างน้อยหนึ่งประตูเนี่ยผมว่ามีแน่นอนนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูทางด้าน head to head นะครับผม การพบเจอกันมาล่าสุดห้านัดล่าสุดของคู่นี้นะครับก็เป็นโอลิมปิกลียงตบไส้แตกนะฮะ สองศูนย์ สามศูนย์ สามหนึ่ง ห้าศูนย์ สามสองนะครับผม ยิงทุกนัดนะฮะมาดูฟอร์มดีกว่าว่าฟอร์มฟอร์มล่าสุดก็โดยรวมก็ดีนะสี่นัดล่าสุดก็แพ้หนึ่งนัดออกไปเยือนเอ่อ แรนใช่ไหมออกไปเยือนแรนแพ้หนึ่งนัดนะครับผมเดี๋ยวก็จะมีเตะยูโรป้าลีก นัดต่อไปนะครับวันไหนวะ เอ่อยี่สิบหกกันยาอาทิตย์หน้านะครับอาทิตย์หน้าก็จะมีเอ่อยูโรป้าลีกแล้วก็ตามมาด้วย เจอกับ ลิว วันวันเสาร์หรือวันอาทิตย์เนี่ยวันน่าจะเป็นวันน่าจะเป็นวันยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดวันเสาร์โอ้วันอาทิตย์วันอาทิตย์วันอาทิตย์ใช่ใช่เวลาสี่ทุ่มครึ่งวันเสาร์อ่าอูเทคมันก็ล้ำเหลืองล้ำเหลืองกันเนาะไม่เป็นไรเดี๋ยวไปดูฟอร์มขององเช่องเช่นี่โอ้โหหาชัยชนะ ชนะครั้งสุดท้ายสิบเจ็ดสิงหานะครับอืมแล้วก็เสมอเสมอแพ้นะครับมีประตูทุกนัดยิงได้ ยิงได้แต่ว่าไม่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 ชนะนะอืมยิงได้แต่ก็แพ้นะครับโอ้โห ฟอร์มกำลังมาลียงยิงทุกนัดนะครับอย่างน้อยหนึ่งประตูอย่างที่ผมบอกเนาะ โอเคตารางคะแนนนะครับเตะไปแล้วสามนัดเอ่อสี่นัดชนะสามแพ้หนึ่งนะครับยิงหกเสียสามก็ยิงอัตราค่าเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า นะครับผมส่วนองเช่ก็ สี่นัดนะครับอืม เสียประตูสามนัดนะครับผม อืมก็ ก็ก็ต้องโดนอ่ะวันนี้ไงก็ต้องโดนอ่ะผมบอกเลยเอาผมไปคู่นี้ลงตารางแล้วกันดึกหน่อยนะครับ ลียงตัวเจ็บเยอะแต่ไม่เป็นไรนะฮะ นักเตะเขาค่าความสามารถพอๆกันนะครับผมวันนี้ก็ที่ชื่นชอบลงตารางก็อาจจะเป็นโอลิมปิกลียงอาจจะเป็นโอลิมปิกลียงต้องมาดูในกลุ่มอีกทีหนึ่งต้องดูราคานิ่งๆอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะนี่ก็ฝากเอาไว้แนวทางสูงแรกก็ประมาณนี้นะครับในกลุ่มก็ในกลุ่มก็มีแล้วนะในกลุ่มก็มีแล้วแต่เข้ามาในกลุ่มผมก็ลงไปแล้วนะครับ อ่าในกลุ่มผมก็ลงไว้นี่นะครับในกลุ่มผมลงไว้อยู่แล้ว ในช่องเป็นอย่างไรหน้าช่องต้องเป็นอย่างนั้นไม่มีเฟกไม่มีตอแหลถ้าตอแหลห้าปีที่ผ่านมาอยู่ไม่ได้แน่นอนกลุ่มผมต้องปิดตัวลงไปแน่นอนเหมือนกลุ่มบางกลุ่มที่สอนผมมานะครับอ่ะ ในกลุ่มก็ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีเริ่มนะครับผมนะฮะ ก็ตามนี้นะครับ โอเคประมาณนี้ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับถ้าชอบก็กดไลค์ถ้า อยากติดตามก็กด subscribe เอาไว้นะครับคลิปผมเด้งแค่วันละหนึ่งครั้งเต็มที่แล้วนะครับผม ใครลงทุนคู่ไหนอย่างไรก็ขอให้โชคดีมีกำไรนะครับแล้วพบกันในคลิปต่อไปอยากเข้ากลุ่มเข้ากลุ่มได้ทันทีลิงก์เข้ากลุ่มอยู่ในคอมเมนต์นะครับผมสวัสดีครับ